ตัวต้านทานนะครับหรือ Resistor นะครับเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ในการต้านการไหลของกระแสไฟฟ้านะครับ
ตัวต้านทานนะครับก็สามารถแบ่งออก ได้ 3 ชนิดนะครับ ก็คือ 1 ตัวต้านทานแบบคงที่นะครับ Fixed Resistor นะครับ 2 ครับตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ Adjustable Resistor และ 3 นะครับตัวต้านทานแบบเปลี่ยนค่าได้นะครับ Variable Resistor นั่นเองนะครับ ตัวต้านทานนะครับมีหน่วยของความต้านทานเป็น โอห์มนะครับโอห์มหรือโอเมก้านั่นเองนะครับ ซึ่งตัวต้านทานตัวแรกที่เราจะนำเสนอก็คือตัวต้านทานแบบค่าคงที่นั่นเอง Fixed Resistor นะครับ ตัวสัญลักษณ์ของตัวต้านทานแบบคงที่นะครับ ส่วนมากก็จะมีการใช้งาน 2 แบบหลักๆนะครับ ก็คือ แบบแรกกับแบบที่ 2 นั่นเองนะครับ ตัวต้านทานนะครับเมื่อเรา เอามาแบ่งตามลักษณะของวัสดุที่นำมาสร้างนะครับ แบบค่าคงที่ก็ จะมีดังนี้นะครับก็คือ ตัวต้านทานแบบคาร์บอนผสมนะครับ Carbon Composition Resistor นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ตัวต้านทานแบบฟิล์มคาร์บอนนะครับ Carbon Film Resistor หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นกันบ่อยนะครับ ตัวต้านทานแบบฟิล์มโลหะนะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้เห็นเป็นแบบค่าผิดพลาด 1% นะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวต้านทานแบบ Wire Wound นะครับ Wire Wound Resistor นะครับ ส่วนมากที่พบเห็นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวต้านทานที่ ใช้เป็น R load นะครับ เพราะว่าตัวมันเองเนี่ยสามารถที่จะ ระบายความร้อนได้เป็นอย่างดี แล้วก็มีขนาดใหญ่นะครับ power ค่อนข้างสูงนะครับ ตัวต้านทานแบบฟิล์มหนานะครับ Thick Film Resistor นะครับ ก็จะมีแพ็กเกจแบบ TO ต่างๆนะครับ เพื่อที่จะระบายความร้อนได้ แล้วก็ยังเป็น part แบบ SMD นะครับ Surface Mount Device แล้วก็เป็น R Network นะครับ ตัวนี้แบ่งตามโครงสร้างในการสร้างนะครับ จากวัสดุต่างๆนะครับ แล้วก็เป็นตัวต้านทานแบบฟิล์มบางนะครับ Thin Film Resistor นะครับ ตัวนี้ก็ลักษณะก็คล้ายๆกับฟิล์มหนานะครับ ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ Adjustable Resistor สัญลักษณ์ของ Adjust Resistor ก็จะเป็นดังในภาพนะครับ แบบที่ 1 และก็แบบที่ 2 นะครับ ที่มีการใช้งานนะครับ ตัวต้านทานแบบปรับค่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะเลื่อนปรับค่าได้ ไม่ว่าจะเป็นการหมุนหรือเลื่อนเพื่อทำการปรับค่านะครับ ให้ได้ตามค่าที่เราต้องการนะครับ ตัวต้านทานแบบเปลี่ยนค่าได้นะครับ Variable Resistor นะครับ สัญลักษณ์ก็มีการใช้งานแบบ 2 แบบดังในภาพนะครับ แบบแรกกับแบบที่ 2 ตัวนี้นะครับเป็นตัวอย่างของตัวต้านทานแบบเปลี่ยนค่าได้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัวรูปนี้นะครับก็จะมีการใช้ในงานของเครื่องเสียงและการปรับละเอียดหรือไม่ว่าจะเป็นตัวแบบเกือกม้านะครับ ก็สามารถที่จะปรับค่าได้นะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวต้านทานแบบพิเศษที่เราไม่ได้พูดถึงในหัวข้อแรกนะครับ ทีนี้เราจะมาพูดถึงตัวต้านทานแบบพิเศษนะครับ คือตัวแรกนะครับก็เป็นตัวต้านทานแบบไวแสงนะครับ Light Dependent Resistor หรือ LDR นะครับ สัญลักษณ์ก็จะเป็นดังในภาพนะครับ ที่มีการใช้งานบ่อยๆนะครับ ซึ่งตัว LDR นะครับ เมื่อมันได้รับแสงแดดหรือแสงนะครับ ความต้านทานในตัวมันก็จะเปลี่ยนแปลงนะครับ เราสามารถเอาไปประยุกต์ใช้งานในด้านของการปิดเปิดไฟด้วยแสงอะไรเงี้ยก็สามารถที่ประยุกต์ใช้งานได้นะครับ เทอร์มิสเตอร์นะครับ หรือเป็น NTC นะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นตัวต้านทานที่เปลี่ยนแปลง ความต้านทานตามอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะมีสัญลักษณ์ดังในภาพนะครับ ก็คือแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 นะครับ ตัว NTC นะครับจะทำงานดังนี้นะครับ เมื่อ NTC ได้รับอุณหภูมิที่สูงนะครับ หรือความร้อนนะครับ ตัวมันนะครับ จะมีความต้านทานลดลงนะครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับ ก็คือเมื่อมันได้รับอุณหภูมิต่ำนะครับ ความต้านทานในตัวมันก็จะสูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับเป็นเทอร์มิสเตอร์แบบ PTC นะครับ ก็คือสัญลักษณ์มันจะเป็นดังในภาพนะครับ ก็มีตัว T ที่เป็น temperature นะครับ เป็นบวกนะครับ มีแบบที่ 1 กับแบบที่ 2 นะครับ สัญลักษณ์ ตัว PTC นะครับ จะทำงานตรงกันข้ามกับ NTC นะครับ ก็คือตัวมันเนี่ยจะแปรผันตรงกับอุณหภูมินะครับ ความต้านทานนะครับ ก็คือเมื่อได้รับอุณหภูมิหรือความร้อนเนี่ย ความต้านทานในตัวมันก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่เมื่อตัวมันได้รับอุณหภูมิต่ำนะครับ ความต้านทานในตัวมันก็ต่ำลงด้วยเช่นกันนะครับ ครับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะให้กำลังใจก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับกับผมนายโป้จากช่อง EE idea นะครับ ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ผม สวัสดีครับ